ก็ขอกราบสวัสดีนันด้วยนะครับเดี๋ยวคิวในเกม
Blox Fruits
กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน และในครั้งนี้ก็มากับในรายการ คู่หูตะลุยเตะบ้าน ซึ่งจะเป็นรายการที่เราจะเล่นกับเพื่อนโดยที่จะมีแต่คน ก็ไม่มี ซึ่ง ตอนนี้สมาชิก ในคลิปของเรานะครับ ก็จะมีอยู่3คนก็คือ กระผมEQ นะครับ แล้วก็ มีกำปั้นเพื่อสร้างความเฮฮาแล้วก็เลิฟคนดีคนเดิมนะครับ ที่เคยทำคลิปกับผม โอเคก็ในช่องเราจะมี3คนหรือว่าอนาคตอาจจะมีกี่คนก็ได้ แล้วแต่ อัปเดตนี้คืออัปเดต 17 ส่วนที่ 3 แต่ว่าก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าแค่มันปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึง นี้ก็ได้มีอัปเดตใหม่มาก็คือ
อัปเดตเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนงานปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
งานปีใหม่นะครับทุกคน ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือจะมี ของมาใหม่ก็คือ เจ้าอันนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วน Coffee หรือว่า พวกเหมือนจัดฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะพบได้โดยพวก NPC พวกนี้อย่างเช่นเซฟ ตัวเซฟหรือว่าท่าเรืออะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะมี แต่หมายถึงตัวที่มีหมวกข้างบนนะครับ อย่างนี้ อันนี้ 10B น่าจะเหมือนกันใช่ไหม อ๋อเหมือนกันเลยครับทุกคน หาตัวที่มีหมวก ส่วนตัวที่ไม่มีหมวกก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> งั้นวันนี้เราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงของเกมกันดีกว่า ข้างบนคืออะไรอ่ะ The Config Shop อ๋อเขาน่าจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่า ไป โอเคนะทุกคนเราก็จะมากดตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ขายของเรากดร้านค้าไปเลยนะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมี เอ้ย มีผลมากๆ โอ้ เยี่ยมเลย ผลประตูไม่ต้องการ
วิแต่พวกเรา มีแค่ไม่กี่พันเองนะ
ถ้าทุกคนอยากเห็นชัดๆเราต้องซูมนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แต่ว่าช่วยให้เรามองเห็น <laughs> ในคลิปนี้ก็คือ เราจะไปตามหาเจ้า ที่จัด ปีที่จัดเอาไว้ของปีใหม่นะครับ ซึ่งเราจะไปหา ทั้งเกาะเลย ซึ่งมันจะนานแค่ไหน เราก็ต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่เกาะริงเป็นเกาะแรก ไปเลยเพื่อน เอ้ย เราเอาที่ท่าเรือเอาว่ามันอยู่ที่ท่าเรือนะตอนนี้ นี่มันก็จะได้อย่างนี้นะคน นี่ save ด้วย โอเคเราก็มาถึงเกาะที่สองกันแล้วนะครับทุกคน
เราขับเรือเก่งปะ
ทำได้เก่งมาก โอเคเราจะมาเก็บตรงนี้กันนะ ก้น ตรงนี้เหมือนผมจะเก็บไปแล้วนะหรือเปล่าอ๋อยัง
ถ้าเราเก็บแล้วนะครับเราถึงจะได้ด้วย
โอเคเพราะว่ามันน่าจะรีกันใหม่นะ
เนี่ย
ไอ้ผู้ขายเรือก็ผู้ขายผมก็มีนะมาตรงนี้ดิมันรีแล้วไม่ใช่เหรอผู้ขายผลกับสุดมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เนี่ยผู้ขาย คือเกาะ เกาะมักกี้นะครับเรามาเก็บกันต่อเลย สี่ เจ็บ มันจะน้อยนะเพราะว่าโอ้โหเพราะว่ามันมีคนน้อยนะเดี๋ยวเราไปหานะครับแต่
แป๊บนึงนะ
โอเค เรามาถึงเกาะต่อไปแล้ว เกาะนี้เหมือนจะมีน้อยเหมือนกันใช่ไหม มีแค่สองตัวเอง โอเคแล้วก็มาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วเราก็มาตาม step เดิมเลย อันนี้สามนะอันนี้เท่าไหร่อ๋ออันนี้ไม่มีเอ้า ทำไมถึงไม่มีแต่อย่างน้อยก็มีอยู่ที่ตัวไอ้ ตัวนั้นมีแต่ตัวนู้นไม่มีไงรู้สึก ได้เอ้ยเหมือนอันนี้จะได้เยอะนะห้าเลยเราได้ห้าโอเคเรามาถึงละ สองครั้งเพราะว่าเหมือนข้างบนจะมีอีกมั้งจะไม่เฮ้ยสองกับห้า ข้างบนมีข้างบนมี
มีคนใช้ผลแมกมาแถวไหน
ได้ เดี๋ยว กดมากๆนี่
ตรงที่ save มีครับที่ save มี
เราคิดว่านะตรงที่ save กับไอตรงท่าเรือมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่า ไอตัวพวกขาอะไรพวกเนี้ยโอ้โห รู้สึกเกลือมากเลยได้แค่หนึ่ง โอเคแล้วก็มาถึงเกาะเฟงกี้เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็น่าจะมีเยอะนะโอเคเดี๋ยวแล้วเปิดมาก็ได้สวยเลย ไปสองโอ้โหหนึ่งสองไปเก็บสองหนึ่งเหมือนกับตอนแรกเลยอะตรงนี้โอ้ยสี่แล้วเหรอหนึ่งสองสี่ ก็ดีก็มากันแล้วนะครับผม เรามาเก็บกัน step เดิมอ้าวตรงนี้ไม่มีอ๋อลืมไปตรงนี้เป็นที่ทำลูกสองของจริงมันอยู่ข้างๆนี่ได้ห้าเลยเราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วเกาะแมกมาหลังจากที่ได้ผ่านเวลากันเยอะนาน โอเคเลยตามฉบับของเรากดไปเลยที่สาม สามโอ้สามสามที่สามสามแล้วสุดท้ายสามหรือเปล่า หนึ่งโอ้สามสามหนึ่ง ก็ เกาะสุดท้ายที่เราจะไปนะก็คือเกาะเมืองเบลด้าแต่ว่ามันไปหายากมากนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน งั้นเราจะปิดคลิปกันเลยตรงนี้เลยกันใครชอบกดไลค์ใครชอบกดไลค์ใครชอบกดแชร์ชอบมากกด sub ใครชอบมากมากกดตามพาคือ แล้วสวัสดีขอ goodbye ครับ ถ้าคลิปนี้กดไลค์ถึง10ไม่ใช่ถ้าคลิปนี้มีวิวอยู่50คนเราจะทำคู่หูตะลุย คู่หูตะลุยแต่บ้ากันต่อไป EP 2ครับก็สวัสดีขอ goodbye bye bye goodbye นะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและ goodbye เย้